นิทานธรรมะเรื่อง คนสี่ประเภท สังคมหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นสำนักงานบริษัท ก็จะต้องมีคนมากมายหลากหลายรูปแบบ แต่โบราณได้แบ่งไว้สี่ประเภทด้วยกันคือ คนฉลาดและคนขยัน คนฉลาดแต่ขี้เกียจ คนโง่และขี้เกียจ และสุดท้ายคือคนโง่แต่ขยัน มีลักษณะและความแตกต่างดังต่อไปนี้ คนประเภทที่หนึ่ง คนฉลาดและขยัน คนประเภทนี้ถ้าส่งเสริมให้ดีแล้วต่อไปภายภาคหน้า จะได้เป็นเจ้าคนนายคน เป็นหัวหน้าหน่วยงานที่มีประสิทธิภาพ จึงควรเลี้ยงไว้และไม่ควรเลี้ยงไว้ห่างสายตา แต่อย่าให้ใกล้ชิดเกินไปเพราะอันตราย คนประเภทที่สอง คนฉลาดแต่ขี้เกียจ คนประเภทนี้ควรให้ทำงานในเรื่องที่เกี่ยวกับการใช้หัวคิด หรือวางแผนจะเหมาะสมที่สุด เพราะเป็นคนเก่งคิดไวแต่การปฏิบัติต้องมีคนช่วย คนประเภทที่สาม คนโง่และขี้เกียจ คนประเภทนี้พอเอาไปเป็นแรงงานได้ แต่ต้องคอยจับตาดูคอยแนะนำให้ทำตาม หรือให้มีหน้าที่ปฏิบัติตามคำสั่งเท่านั้น ปล่อยให้ทำเองไม่ได้ คนประเภทที่สี่ คนโง่แต่ขยัน คนประเภทนี้มักสร้างความวุ่นวายให้กับสังคม อันตรายต่อสังคมและองค์กร ไม่ว่าจะให้อยู่ในตำแหน่งหน้าที่ใด ก็ก่อความวุ่นวายเดือดร้อนได้ง่าย ในสังคมหรือองค์กรไหนก็ตามย่อมจะมีคนสี่ประเภทนี้อยู่ด้วยเสมอ การจะใช้คนในสังคมหรือองค์กรนั้นๆให้สอดคล้องกับลักษณะนิสัย หรือคุณภาพของคน จึงเป็นเรื่องสำคัญ ดังมีคำกล่าวว่า Put the right man on the right job เพราะการเลือกคนได้เหมาะกับงาน ก็มีแต่ความสำเร็จในทางตรงกันข้าม การเลือกใช้คนไม่ถูกกับงาน ก็มีแต่จะล้มเหลว และเป็นอันตรายทั้งแก่สังคม และองค์กรในวงกว้างเช่นกัน และท่านล่ะ คิดว่าอยู่ในประเภทไหน